หลังจากจัดการกับตัวนี้ได้ ข้าก็น่าจะอยู่ใน5อันดับแรกแล้ว ศิษย์พี่สอง ข้าจะไม่ทำให้ท่านและศิษย์พี่ใหญ่ผิดหวังอย่างแน่นอน ย่า ฮะ ใครเป็นคนทำ สัตว์ตัวนี้ข้าเป็นคนเจอก่อนนะ
ขยะก็คือขยะวันยังค่ำ ขนาดแค่ปีศาจตัวน้อย ก็ยังลำบากเลย
เมื่อกี้ข้าได้ยินเจ้าพูดว่าเจ้าจะอยู่อันดับแรกๆเหรอ ข้าคิดว่าเจ้าคงจะฝันไปแล้วล่ะ <laughs> ฮ่า
แค่คำคำเดียว ตอนนี้ข้าก็ไม่อยากพูดกับพวกเจ้า แต่ข้าจะใช้ดาบที่ศิษย์พี่สองสร้างมาให้ เพื่อสอนบทเรียนให้กับพวกเจ้า เป็นแค่ขยะแท้ๆ จะมีปัญญาตามหาดาบที่ไร้เทียมทานได้จริงๆหรอ ดูให้ดีซะ นี่คืออาวุธวิเศษของข้า เอ๋ทำไม ดาบมันถึงกลายเป็นถังหูลู่ล่ะ
<laughs>
นั่นสินะ ตลกเป็นบ้าเลยวะ เจ้าต้องฆ่าข้าตายแน่ๆ
เกร็ดความรู้ ถังหูลู่เป็นขนมขบเคี้ยวหรือของหวานแบบจีนทางเหนือที่ใช้น้ำตาลเคลือบแข็งบนผิวผลไม้สดแล้วเสียบด้วยก้านไม้ยาว
มันสร้างดาบขยะแบบนี้มาได้ ก็สมกับเป็นนิกายขยะจริงๆ ใช่ใช่ <laughs>
เฮ้ย พี่ใหญ่
หัวเราะเยาะกันดีนัก ถึงจะเป็นถังหูลู่ ข้าก็ยังเอามาทุบตีพวกเจ้าได้อยู่ดี
อย่า นางสารเลวกล้าดียังไงมาดูถูกพวกเรา ลองชิมลูกตุ้มเหล็กดำหมื่นปีของข้าดูสิ
วิชาดาบถังหูลู่ เย่
ลูกตุ้มเหล็กดำหมื่นปีของข้า ดาบของเจ้าทำมาจากอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงได้ตัดทะลุทุกสิ่งทุกอย่างได้
ไม่ว่าทำจากอะไร ก็ช่างมันก่อน พวกเราต้องเดินตามแผนเดิม
เดี๋ยวก่อน ลูกตุ้มเหล็กดำหมื่นปีของข้า
ฉีหลิงหลิง นางสารเลว ถ้าเจ้าแน่จริง เจ้าเก่งจริง ก็ตามมาฆ่าพวกข้าให้ได้สิ หยุดนะ มาให้ข้าทุบซะดีๆ
เฮ้อ ศิษย์น้องเล็กคนนี้ มีนิสัยคล้ายๆกับสู่เซียวเฉิงเลย โดยที่นางจะลงมือ เมื่อถึงเวลาลงมือเท่านั้น ดีจริงๆ ดูเหมือนว่าข้าไม่จำเป็นต้องเข้าไปช่วยนางแล้วล่ะ คอยตามดูนางอยู่ห่างๆดีกว่า
ในขณะนั้น สัตว์อสูรที่ร้ายกาจก็รับรู้ถึงการมาของหลิงหลิง และพวกจากศาลาเขาแสงจันทร์ ภัยอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาหาหลิงหลิง โดยที่นางยังไม่รู้ตัว
มาเลย ถ้าแน่จริง ถ้าเก่งจริง ก็มาตีข้าเซ่ หยุดหัวเราะเยาะเย้ยข้าได้แล้ว ยังไงซะ วันนี้ข้าจะต้องจัดการกับพวกเจ้าให้ได้ เลิกวิ่งกันได้แล้ว เยอะเยอะ พี่ใหญ่กับอีแค่ดาบถังหูลู่ทำไมถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ ท่านดูสินางตัดต้นไม้เหมือนตัดเต้าหู้เลย ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ พวกเราเสร็จนางก่อนแน่โธ่เว้ย ให้ตายเถอะ พวกเราวางแผนกันว่า จะให้สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งแถวๆนี้จัดการกับนาง แต่ทำไมวิ่งมาก็ตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นแม้แต่มดสักตัวเลย มันน่าเจ็บใจนัก
ข้าบอกให้พวกเจ้าหยุดวิ่งยังไงเล่า เอ๊ะ โอ๊ย <coughs> นั่นนี่มันตัวอะไรกัน
ฝานจี้ฉี ปีศาจหนองน้ำแห่งป่าหมอกลึกลับ
อย่าเพิ่งเข้ามานะ ข้ายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย มาได้ยังไงเนี่ย ตัวใหญ่เป็นบ้า
ข้ารอเจ้ามาที่นี่ ก็เพื่อให้เจ้ามาเจอกับปีศาจหนองน้ำตัวนี้เนี่ยแหละ คราวนี้เจ้าเสร็จแน่ๆ
ไม่ว่าจะเป็นพวกจากศาลาเขาแสงจันทร์หรือปีศาจหนองน้ำก็น่ารังเกียจพอๆกันเลย
ในขณะที่หลิงหลิงครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา โดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ด้วยความแข็งแกร่งและพละกำลัง เพียงแค่กระโดดมาทีเดียว ก็ทำให้ปีศาจแห่งหนองน้ำมาอยู่เบื้องหน้าของหลิงหลิงแล้ว
ฮะ มันเป็นไปไม่ได้ หลบไม่พ้นแน่ แย่แล้ว นี่ท่าน
หลิงหลิง เจ้าบาดเจ็บตรงไหนไหม
ข้าไม่เป็นอะไร ข้าสบายดี
เป็นแค่คางคกกล้าดียังไง ถึงมากรีดร้องต่อหน้าข้า เจ้าอยากเป็นคางคกย่างไหม เดี๋ยวข้าจัดให้
ข้าขอโทษ หัวหน้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าไม่รู้จริงๆ ว่านางเป็นคนของท่าน ให้โอกาสข้าได้แก้ตัวนะ
ต้าเฉียง ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
เจ้านายเซียวเฉิงรู้สึกเป็นกังวล ก็เลยขอให้ข้าติดตามเจ้ามา แล้วก็เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆ
จริงเหรอ อย่างนี้นี่เอง ถึงว่าทำไมตอนที่ข้าลงจากภูเขา ถึงไม่เห็นศิษย์พี่สองเลย ตอนนั้นข้าคิดว่าท่านคงไม่สนใจข้าแล้วล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าศิษย์พี่สองจะแอบตามข้ามาด้วย <laughs> ให้ตายเถอะ ทำไมถึงมีสัตว์ประหลาดอีกตัวมาช่วยนางไว้ แล้วดูเหมือนว่ามันจะรู้จักนางสารเลวชีหลิงหลิงด้วย
ถ้าแค่นางคนเดียวคงสู้ปีศาจหนองน้ำไม่ได้แน่ แต่พอเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ดูสิ ขนาดปีศาจหนองน้ำยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันเลย แล้วแบบนี้พวกเราจะเอาอะไรไปชนะนางได้
อย่าเพิ่งตกใจไป ดูนั่นก่อนสิ ถ้าข้าคิดไม่ผิดแล้วก็ นางจะต้องมียันรูปแบบทางจิตวิญญาณ ที่ใช้สำหรับในการปราบสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ และนางก็คงจะต้องมียันติดตัวมาจำนวนมากพอสมควรเลยทีเดียว ถ้าเราสามารถเอายันนั้นมาได้แล้วก็ พวกเราก็สามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดสองตัวนี้ได้ แล้วหลังจากนั้นศาลาเขาแสงจันทร์ของพวกเราก็จะกลายเป็นผู้นำในการปราบปีศาจในครั้งนี้ แถมพวกเรายังจัดการกับนางสารเลวหลิงหลิงนั้นได้อีกด้วย
ท่านพี่พูดถูก เป็นเกียรติของนางสารเลวชีหลิงหลิงจริงๆ ที่สามารถเป็นเหยื่อกิตติมศักดิ์ให้กับพวกเรา
เพื่อให้จัดการกับสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้ เคล็ดลับวิชาศาลาเขาแสงจันทร์ พระจันทร์ส่องแสงสว่าง
ท่านกรรมการ เหมือนจะมีเสียงมาทางหนองน้ำขอรับ ดูจากรูปการณ์แล้ว ข้าว่าคงต้องมีคนไปย้ายวงเวทกลางแน่ๆ ขอตัวนะขอรับ ข้าจะพาพวกลูกน้องไปดูที่นั่นเดี๋ยวนี้
ไม่จำเป็นหรอก ถ้าวงเวทไม่ถูกทำลายแล้ว คนพวกนั้นจะกำจัดปีศาจได้อย่างไรล่ะ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การคุ้มครองของข้าแล้ว ชี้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 